สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้พ้อกันโดนเติบแล้วนะจ้า กับยายแอ๋วหัวเถิก บ่ได้เฮ็ดคงเฮ็ดคลิปโดนแล้ว ดินฟ้าอากาศบ่เป็นใจ แล้วยายแอ๋วก็สิเน้นเฮ็ดเฉพาะคลิปเห็ด คลิปเก็บเห็ดจ้า ของป่าหญ้าป่าก็เก็บเฉพาะ เฮ็ดคลิปเฉพาะแนวที่เจ้าของเก็บเจ้าของกิน บัดทีนี้ยายแอ๋วมาข้างทางข้างถนนใหญ่ หม่องที่เคยเก็บเห็ดแทดฝรั่งกับเห็ดทง ก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่นทันออกบ่ทันได้ออก ก็เลยแวะมาเบิ่งมื้อนี้ก่อน เห็นบ่จ้า นั่นขาวๆ นะจ้า เห็ดจอด เห็ดเซนต์จอร์จเด้อจ้าพี่น้องนั่น บัดทีนี้เห็นนำข่อยบ่จ้า ที่เป็นหญ้าเป็นวงแหวนเขียวๆ นะจ้า แม่นเบิดเด้อนั่นจ้า เพิ่นสิเกิดเป็นวงแหวนแบบนั้นล่ะ จักหน่อยนี่ขึ้นมาซาบลาบแล้วนั่น เพิ่นเกิดอยู่หม่องฟาร์ม อยู่ในฟาร์ม หม่องเดิ่นหญ้า ป่าหญ้าที่เพิ่นเลี้ยง เลี้ยงงัวเลี้ยงแกะนั่นแหมจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ งัวแกะก็อยู่ทางนั้น แต่ดอกงามๆ อยากได้นี่ ถ้าแบบนั้น ถ้าอยู่ทางนอกข้อยเก็บเอาอยู่เด้อจ้า อันนี้เพิ่นยังอยู่ในหม่องที่ต้องห้ามเนาะจ้าพี่น้อง บัดทีนี้ก็ไปเบิ่งเลยจ้าว่า เห็ดทงกับเห็ดแทดฝรั่งสิทันได้ออกบ่ นี่จ้าพี่น้อง หม่องที่ข่อยสิมาหาเบิ่งเห็ดทงกับเห็ดแทดฝรั่ง เพิ่นสิอยู่ไกลๆ พุ้นน่ะ วงแหวนเพิ่นอยู่เดิ่นๆ พุ้นน่ะ เสียงรบกวน เสียงลม เสียงรถหลายเด้อจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่าสิทันได้ออกไป ข่อยย่างหาเบิ่งสำรวจหาเห็ดแทดฝรั่งบ่ทันได้เห็นออกเลยจ้า มีแต่เห็ดจอด เห็ดเซนต์จอร์จล่ะจ้า พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่นำยายแอ๋วจ้า ป๊าด มางามแท้ มาหลายแท้ เห็ดอันนั้นเด้นี่ เห็ดเซนต์จอร์จจ้าพี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายแน่ ข่อยสิเก็บเอาอยู่ แต่ว่าข่อยบ่อยากเก็บเอาเพิ่นหมด ข่อยสิกินบ่หมด มันหลายเกินพี่น้อง แล้วเบิ่ง พุ้นน่ะ แม่นหมดเด้อค่ะเนี่ย เป็นวงแหวนไปนำหญ้าเขียวๆ นะจ๊ะ แม่นหมดเอาโลด หญ้าเขียวๆ ยาวๆ นั่นล่ะ อันนี้มาเบิ่งทางนี้ สิพาเบิ่ง ข่อยสะออนเนี่ย ข่อยพาเบิ่งเนี่ย แม่ใหญ่แอ๋วก็เป็นจั่งซี้ล่ะเด้อค่ะ ลีลาเราหลาย พี่น้องเบิ่งนี่นำข่อยจ้า ข่อยมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง พุ้นน่ะ อยู่ใต้หญ้าพุ้นน่ะ แม่นเบิด บ่หนึ่งหั้นข่อยถ่ายอยู่ทางนั้นจ้า นั่น ข่อยสิชี้ให้เบิ่ง ข่อยถ่ายอยู่หม่องหั้นจ้า ถ่ายอยู่หม่องจั่งซี้ข่อยเก็บกินอยู่พี่น้อง ขิวก็อดเอา เพราะว่าเพิ่นแซ่บอยู่จ้า แล้วบ่มีอึหมงอึหมานำนะ เบิ่งหั้นข่อยพาเบิ่งอยู่ทางนั้นเนาะจ้า บัดนี้เบิ่งอันนี้พี่น้อง เพิ่นลามมาออกฮอดหม่องนี้แหมจ้านี่ ได้ยินเสียงข่อยบ่บุเนี่ย เพราะว่าเสียงรถหลาย อันเนี่ยจ้า ข่อยสิเก็บเอาอยู่หม่องนี้อยู่จ้า แล้วข่อยสิเลือกเก็บเอาอยู่หม่องหั้นนะ ที่พาเบิ่งแต่ทีแรกนำจ้า เห็นทีแรกว่าแต่แม่นเห็ดท่งติซั้นดอก <laughs> ว่าได้มันเห็ดจอด คือแตก กลิ่นแฮงอีหลีเด้อจ้านี่ ขิวจนปวดหัวแหม แต่ว่ายามเราเฮ็ดสุกแล้วนั่น ธรรมดาจ้ะ แซ่บ ใกล้สิเน่าแล้วหรือเนี่ย ขาแล้วแหลวแล้ว คือแม่นเพิ่นถืกน้ำหลาย ฝนตกใส่หลายก็บ่จักจ้ะ เพิ่นเลยแหลว อันนั้นข่อยสิจ่งเพิ่นไว้ ข่อยบ่เอา ข่อยสิไปหาเอาดอกตุ่มๆ อยู่หม่องวงใหญ่ๆ บางหั้นจ้า มาจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วสิพาเลือกเอา เพิ่นหลายๆ เลือกได้ เอ้า คือแหลวจั่งซี้น้อเนี่ยเนาะ สงสัยอันฝนตกใส่หลาย ได้น้ำหลายนะเนาะ พุ้นน่ะ ขาแหลวหมด ขาแหลวแต่ว่าตันอยู่จ้ะน่ะ เห็นบ่ บ่เก็บเอาหมดดอก เดี๋ยวสิกินบ่หมด เลือกเอา หลายเลือกได้จ้า ดีแต่ไปส่องเบิ่งอยู่หม่องอยู่อันป่าหญ้าหม่องที่อันฟาร์มบางหั้น <laughs> ว่าเสียดายเอาบ่ได้นั่น จั่งอายคน รถก็สวนสานสวนสาน เพิ่นก็สิว่าผีบ้าทางใดมางองๆ แงกๆ อยู่ข้างถนนเนาะ เอ้า มีดบ่ถืกทาง อดอายเอา อดเอา โอ้ ละเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ อย่างงามเลย เห็นบ่พี่น้อง ดอกมันงามๆ ใต้ดอกก็งาม ข้อยสิเลือกเอาเด้อเนี่ย ข้อยบ่เอาเบิดดอก เลือกเอาดอกแข็งๆ เห็นทีแรกว่าแต่แม่นเห็ดท่งติพี่น้อง ข้อยก็ว่ามันเห็ดท่งอีหลีว่านี่ล่ะ โอ้ แข็งดีอยู่ โอ้ งามคักพุ้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ อย่างงามเลย โอ้ย ข้อยตำกล้องเจ้าของยิ้มว่าหั่น เอาอันนี้บ่เอา หาอันน้อยๆ หม่องนี้ข้อยสิบ่เอาเด้อจ้า ที่จริงเอาได้อยู่ แต่บ่เอาเพิ่น เลือกเอา บ่ ละเบิ่งแหย่กันขึ้น สะออนแฮงหลาย เบิ่งอันนี้ มาเอาหม่องนี้จ้ะ มาเอาหม่องนี้เฮาอะ สิพาเอาหม่องนี้ บ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงข้อยเว้าบ่บุพี่น้อง เทิงเสียงรถเสียงลม ดอกใหญ่ดีแท้วะ <laughs> ดอกใหญ่ดีแท้วะ แล้วข้อย <laughs> เฮ็ดจั่งใดกิน ข้อยหมายถึงว่า <laughs> เฮ็ดได้ทุกเมนู ว่าสิว่าจั่งซี้นะจ๊ะ ขอโทษหลายๆ เฮ็ดได้ทุกอย่าง แซ่บทุกอย่าง เสียอย่างเดียวยามเก็บเพิ่น ยามเพิ่นสดๆ ที่เพิ่นกลิ่นแฮง ข้อยเก็บไปนี่ข้อยสิไปต้มไปลวกซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ลวกเอาน้ำมัน น้ำเพิ่นถิ่มซะก่อนน้ำหนึ่ง เพราะว่าเห็ดป่าส่วนมากเพิ่นสิเป็นฟอง เอ้า <laughs> โทษทีจ้ะ กล้องข้อยล้มปังงางบัดหนึ่ง ข้อยสิพาเอาดอกนี้ ดอกใหญ่ ใหญ่แต่ว่าแข็ง เนี่ย หม่องเนี่ยเพิ่นแข็งดีพี่น้อง คือบ่ค่อยขิวปานใดล่ะหือ เพิ่นอยู่หม่องหนทาง ข้อยก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าปกติข้อยสิขิวแฮงๆ แต่มื้อนี้บ่ขิวปานใดจ้ะ หาเลือกเอาแข็งๆ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อ ข้อยสิได้ไปหาจอบเห็ดมอเร็วอยู่ ดีบ่ดีก็มื้ออื่น เบิ่งสถานการณ์ก่อนจ้า ไปย่างหาตั้งว่ากว้างว่าไกล ย่างจนขาลาก บ่พ้อ บัดสิพ้อมาพ้ออยู่อั่นข้างคลองหน้าบ้านเจ้าของ ห้าหกดอก ข้อยนับเบิ่งนั่น เห็ดมอเร็วที่ข้อยพ้อน่ะ มื้อนี้บ่แข็งอยู่แต่บ่เอาก็ได้ดอก เทิงอยากเก็บเอาหมด บ่เอาหมดก็ได้ดอก เห็ดแนวอื่นก็ยังหลายอยู่ ว่าสิบ่เอาดอกใหญ่ซั้น บัดเห็นอันงามๆ ก็อดบ่ได้คือเก่าพุ้นน่ะ เอาหม่องนี้จักดอกก่อนจ้า ข้อยสิพอแล้วล่ะ ข้อยสิไปหาย่างเลาะหาเบิ่งเห็ดมอเร็ว หาเทื่อมี ทันพอ เห็นอีกดอกหนึ่งเป็นตาเอา ก็เลยมาหยุดเอาอีกจ้ะนี่ อย่าว่าข้อยเด้อจ้า ข้อยสิดึงดอกใหญ่ๆ นี่ขึ้นมาให้เบิ่ง ข้อยสะออน พุ้นน่ะ อย่างงามเลยแหม ดึงแล้วก็สิได้เอาเพิ่นคือว่าล่ะหวา ดอกสุดท้าย เอ้า คือทรงเป็นหนอนแท้ สิเบิ่ง หนอนอยู่บ่ คือเป็นฮูๆ ทรงแมง โอ้ย ข้อยบ่เอาดอกค่ะจ้าพี่น้องจ้า ขอโทษเด้อจ้าเห็ด อย่าว่าข้อยเด้อพี่น้อง นี่ก็แม่นนี่จ้านี่ เบิ่ง เห็ดจอดเพิ่นนี่ หลายคักโพดว่า แม่นเบิดเอาโลด ตกลงว่ามีแต่เห็ดเซนต์จอร์จเกิดจ้า เห็นบ่จ้า หม่องที่กอหญ้าเขียวๆ ยาวๆ น่ะแม่นเห็ดจอร์จเบิด แต่ว่าข้อยก็ได้ถ่ายแหน่ บ่ได้ถ่ายแหน่ เพราะว่ารถหลาย ข้อยเกรงใจถนน เกรงใจรถ <laughs> นี่จ้าพี่น้อง เห็ดเซนต์จอร์จยายแอ๋ว บาดที่นี่ก็สิขอจบคลิป ขอล่ำลาไปอีกแล้วเด้อจ้า คลิปหนึ่ง ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิก เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันสุขภาพดี อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า ขอบคุณจ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ